ข่าวดี Mac Allister-Endo ใกล้คัมแบ็ก หงส์แดงลุ้นลงสนามที่ญี่ปุ่น ลิเวอร์พูลไร้เงา AlexisMacAllister และ WataruEndo ในเกมกระชับมิตรที่แพ้ ACMilan 2-4 แต่ข่าวดีคือทั้งคู่ใกล้กลับมาลงสนามได้แล้ว อัปเดตความฟิตของ 2 มิดฟิลด์ AlexisMacAllister ยังไม่ได้ลงสนามให้ลิเวอร์พูลในเกมปรีซีซั่นเลย ขณะที่ WataruEndo พลาดเกมที่ฮ่องกงกับมิลาน แม้จะลงเล่นใน 2 เกมกระชับมิตรที่ผ่านมาแล้วก็ตาม การขาดหายไปของทั้งคู่ทำให้ไรอัน กราเวนเบิร์ชและไทเลอร์ มอร์ตันต้องลงสนามไปคนละ 1 ชั่วโมงในวันเสาร์ที่ผ่านมา ขณะที่นักเตะคนอื่นๆในทีมได้ลงเล่นคนละ 45 นาที แต่ข่าวดีคือ เมื่อทีมลิเวอร์พูลบินไปยังญี่ปุ่น เพื่อเตรียมลงเตะกับโยโกฮาม่าเอฟมาริโนสทั้ง Mac Allister และเอนโดก็อาจพร้อมกลับมาลงสนามได้แล้ว ตามรายงานของ LewisSteele จาก TheMail ระบุว่า Mac Allister กลับมาซ้อมเต็มรูปแบบแล้ว หลังจากฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บระยะยาวที่ได้รับเมื่อปลายฤดูกาลที่แล้ว ส่วนเอนโดก็คาดว่าจะฟิตสมบูรณ์สำหรับเกมสำคัญในบ้านเกิดของเขา หลังจากการพลาดเกมอุ่นเครื่องเมื่อสุดสัปดาห์เนื่องจากอาการป่วย ArneSlot ยืนยัน ไม่เสี่ยงส่งลงสนาม ArneSlot เฮดโค้ชของลิเวอร์พูลได้อธิบายในการแถลงข่าวหลังเกมว่า การที่เอนโดและดาร์วินนูนเยสไม่มีชื่อในเกมกับมิลานนั้น เป็นเพียงเพราะไม่อยากเสี่ยงส่งลงสนามเท่านั้นเอง ผมจะไม่เรียกว่าเป็นปัญหาครับ เราไม่อยากเสี่ยงกับเขาด้วยเหมือนกัน สล็อตบอกกับนักข่าวที่ไคตักสปอร์ตสพาร์ค นั่นเป็นส่วนหนึ่งของปรีซีซั่นครับ เด็กๆต้องเรียกความฟิตการแข่งขันกลับคืนมา และบางครั้งมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นเส้นบางๆครับ ในสถานการณ์นี้เราคิดว่าการให้ดาวินกับวาตะนั่งพักวันนี้เป็นเรื่องที่ฉลาดกว่า แต่ผมคิดว่าพวกเขาจะอยู่กับเราเมื่อเราไปญี่ปุ่นเพื่อเล่นเกมต่อไป การที่ Mac Allister เดินทางมาเอเชียด้วย ทั้งๆที่ต้องพลาดการลงสนามช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้ว และพลาดเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับชิลีและโคลัมเบีย เมื่อช่วงซัมเมอร์นี้ ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเขากำลังใกล้กลับมาแล้ว ลิเวอร์พูลได้ให้ JaydenDanns และ FedericoChiesa อยู่ที่เมอร์ซีไซด์เพื่อเน้นการฟิตร่างกาย แต่การที่ Mac Allister มีชื่อเดินทางมาด้วยนั้น บ่งชี้ว่าเขาน่าจะมีส่วนร่วมในเกม เขาอาจจะได้ลงสนามแบบค่อยๆเป็นค่อยไปในวันพุธนี้ อาจจะเป็นตัวสำรองในครึ่งหลัง ก่อนที่จะเพิ่มปริมาณงานในการเตรียมทีมสำหรับฤดูกาลใหม่ การที่ Mac Allister ต้องพลาดการลงสนามไปนั้น เป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดสำหรับสล็อตและทีมงานอย่างไม่ต้องสงสัย ในขณะที่พวกเขากำลังสร้างทีมโฉมใหม่ เพื่อท้าทายแชมป์ โดยที่นักเตะวัย 26 ปีรายนี้ ยังคงเป็นกำลังสำคัญในแดนกลาง แต่ก็ยังมีเวลาเหลือเฟือที่จะไล่ตามความฟิต และพร้อมสำหรับเริ่มสนามแข่งฤดูกาลใหม่ ซึ่งบอร์นเมาท์จะเดินทางมาเยือนแอนฟิลด์ในวันที่ 15 สิงหาคม